Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Fortnite Mobile นะฮะหรือว่า Fortnite ในส่วนของ Lego นะท่านผู้ชมนะFortnite Lego เป็น map มาใหม่นะครับท่านผู้ชมนะวิธีการเล่นนะครับถ้าเล่นบนคอมนะท่านผู้ชมนะก็โหลดเจ้าตัว Fortnite มาเนาะแล้วก็เลือกตรงนี้นะครับนี่ Fortnite Lego ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมจากนั้นก็กด Play ได้เลย Select World ได้เลยนะท่านผู้ชมนะโกตีโกตึงคนดู มาเดมันจะเป็นแบบว่าเอาชีวิตรอดนะเพราะฉะนั้นเราต้อง create ก่อนนะครับ create new world ก่อน select นี่มีแบบ survival กับ sandbox นะนี่แล้วแต่ว่าเราจะเล่นแบบไหนนะ survival ก็ได้แล้วก็เลือกนะครับเลือก map มาได้เลยนะเห็นไหมด่านจะมีด่านเยอะแยะเลยนะเจดโคตรีโคตรึงเหมือนกันนะครับกับบนมือถือนะบนมือถือก็ทำวิธีการเดียวกันเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่จะเอาด่านนี้ละกัน นี่ survival ด่านนี้นะฮะท่านผู้ชมนะ โอเค start เลยเด็ครับคนดู let's go boy create world นะฮะท่านผู้ชม มาว่าจากนั้นเราก็กด play ไปได้เลยนะท่านผู้ชมนะไปเล่นกันเลยดีกว่าโคตรีโคตรีโคตตึงอ่ะ มาว่ามาว่าอู้ภาพสวยจัดเลยนะนี่คนดู เชดภาพโคตรสวยอ่ะนี่ผมปรับภาพปรับภาพสุดเลยนะคนดูนะ เน่โอ้สวยจัดอ่ะเฮ้ยเอามาเอาเรื่องมา เชด โอ้โห <laughs> โคตรสวยคนดูเอาล่ะเราจะมาเล่นทำ quest สักหน่อยนะโหนี่ภาพสวยจริงคนดูดูดิ โอ้สวยจัดเลยอันนี้ <laughs> โลกแห่งเลโก้เฮ้ยเดินเดินเดินไปดูไก่หน่อยดิ ตอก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  สัตว์เลี้ยงเหรอเอาเรารูปสัตว์เลี้ยงได้ด้วยโคตรเท่ เกมนี้มีภาษาไทยไม่น่าจะมีนะคนดูนะมีแต่ภาษาอังกฤษนะครับ ต้องคุยกันสักหน่อย คุยก่อน โอเค อ๋อกด Tab นะเพื่อเปิดกระเป๋าดูได้นี่ map โอ้ map ถือว่าใหญ่อยู่นะนี่เรายังสำรวจได้ไม่เยอะนะท่านผู้ชมนะ กด Q เป็นการสร้างนะครับ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรพวกนี้ต้องคุยก่อนนะครับ คุยกับ NPC ตรงนี้ก่อนนะฮะ กด control จะเป็นกระโดดลบนะครับ บนมือถือก็เล่นได้นะคนดูนะ นี่ select pumpkin โอเค เก็บไอ้ตรงนี้ เก็บของแถวนี้ก่อน เอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอด Nice nice เฮ้ยแต่มัน Unreal Engine 5 ไงคนดูภาพมันเลยสวยนะฮะ สวยจัดๆเลยนะนี่คนดูผมบอกเลย เก็บไม้มาก่อน ตั้งอะไรได้บ้างวะนี่กองไฟมาแล้วอันนึงโอเคเก็บไม้3อันเท่ากับกองไฟ นี่เราตีได้นี่หว่า damage 0โอเคตีไม่เข้า เฮ้ยเรากำลังหนาว What the heck โอ้นี่โอ้กำลังหนาวพอดีเลย โอเคมี NPC มาช่วยอยู่นะท่านผู้ชมนะนี่เราจะสร้างแคมป์ไฟนะท่านผู้ชมกดตัว Q นะครับนี่แต่เราต้องหาไม้ครบ3อันก่อนนะ ผมไปหาเก็บไม้ก่อน โอเคมันจะหนาวเกิน อากาศเริ่มเย็นนะโอ้มีราสเบอร์รี่พาย เย้ราสเบอร์รี่ เก็บมาก่อนนะฮะ <laughs> หมดจัดจัดหมดจัดจัดคนดู เอาอะ โอ้ยหนาวหนาวหนาวแป๊บนึงสร้างอันนี้ก่อนแคมป์ไฟโอเค ตรงนี้เลยละกันนี่ หายหนาวละ เกิดตึง บอกให้เราสร้างอะไรต่อสร้างบ้านใช่ไหมคนดูนะ นี่ไงสร้างบ้านอ๋อไม่ใช่บ้านโต๊ะครับโต๊ะครับต้องใช้ไม้3นี่มองไปที่มุมขวามือนะไม้3กับหิน5โอเค เฮ้ยรู้สึกว่าเราจะมี เกจหิวนะท่านผู้ชมนะแป๊บนึงกดแท็บดูก่อน drop นี่กินได้ไหม hungry อ๋อนี่ equipment คือลากพวกนี้มาใช้งานได้เลยนี่หว่าโอเค ไม่ได้เอา ทำไปทำไมอ่ะ กินยังไงนี่ฮะ Split move inventory โอเคอย่างแรกเราต้องหาเก็บของก่อนนะครับเก็บไม้ก่อนนะ3อย่างน้อยประมาณ5อันนะครับไม้ นี่กดชิปเป็นวิ่งนะโอ้เกมเฮ้ยทำแนวนี้ออกมา work เลยนะคนดูนะ ยังก็เล่นเซลด้า หิน5อันใช่ไหมโอเค Very good หิน5อันครบยังวะ น่าจะครบแล้วคนดู กดดูดิ อ๋อสร้างนั้นแล้วคนดู ไปไว้ใกล้ๆแคมป์ไฟเรานะท่านผู้ชม นี่โอเค เฮ้ยโต๊ะครับมาแล้วว่ะโอเคกด talk คุยก่อน quest มันอยู่มุมบนซ้ายมือนะบอกเราอยู่นะครับ อุ้ย อะไรอ่ะกูจะตายนะเนี่ย เราต้องการกินนะครับ แป๊บนึง กินยังไงอ่ะคนดู กินยังไงวะกูจะตาย you are เนี่ยอ้าว ตายเลย What กำลังจะถามเลยว่ากินยังไงเมื่อกี้นี้กินของยังไง เกิดอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้นั่นไงนั่นไงเราเกิดอยู่นี่ ของร่วงหมดเลยนะแป๊บนึงคนดูผมวิ่งไปเก็บของก่อน ไหนวะ นี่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  โอเค backpack เรามาละ Raspberry Pi เก็บของก่อนนะมันเราหนาวอยู่นะตอนนี้ What the heck เอาว่าหนาวจัดๆเลยนะ ทำไงดีทำไงดี หนาวเกิน แล้วกินอาหารยังไงเนี่ยผมยังไม่รู้เลยนะว่าต้องกินอาหารยังไง drop sprint นี่ quick bar ย้ายของมาก่อน เนี่ย มันให้เราสร้างอะไรนะสร้าง ไม่ใช่ให้เราทำ pickaxe ใช่ไหมเดี๋ยวมาคุยก่อน Eat something อ๋อ raspberry หรือ pumpkin อ๋อสอนวิธีเรากิน โอเค อ้าว กินยังไงทีนี้ อ๋อต้องลากขึ้นมาก่อนคนดูกด tab อย่างนี้นี่กดแล้วก็ลากลงมาไว้ตรง tab bar พวกนี้ก่อนนะแล้วกดเลข1 2 3นี่ไหมมันจะกดได้ เป็นการเลือกใช้นะกดคลิกซ้ายคือกิน โอเคเริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้ว โอเคเกียรติตอนนี้เราก็จะขึ้นมานะ มาคุยกับ NPC ตรงนี้ก่อน เอาว่ายังไงต่อครับ crafting เราอย่างน้อยเราต้อง craft ไอ้นี้ก่อนนะครับไม้ไอ้ไม้ตรงนี้โอเคนี่ไฟ ต้องใช้ไม้อย่างน้อยกี่อันวะ13 อันนะรวมทั้งหมดเนี่ย แล้วก็หินอีก2โอเคต้องไปเดินเก็บไม้นะครับ เดินเก็บไม้เดินเก็บไม้นี่ไงไม้1 อัน อุ้ยหนาวหนาวผมต้องสร้างแคมป์ไฟจริงๆนะนี่คนดู หนาวหนาวจัดหนาวจัด เฮ้ยแมงมุมอุ้ยแมงมุม เฮ้ย ไอ้แมง <laughs> ไอ้แมงมุมเป็ดแม่ง ชิบหายแล้ว ของเราอยู่ในนั่นเต็มเลยนะคนดู โอ้โอ้แม่งเอ้ย ตรงไหนวะ นู่นไงของเราตกอยู่นี้กด M เพื่อดูแมปนี่ไงดูได้ดูได้ฝนตกฝนตก ตั้งหนาวตั้งฝนตกปะโถเอ้ย มันไปยังวะร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย โอเค เก็บของมาก่อน สวยสวย เราต้องกลับไปสร้างตรงนั้นก่อนนะครับ สร้างไอ้เนี่ยคบเพลิงเนี่ย เออ คบเพลิงคบเพลิง โอ้สร้างไม่ได้ตอนฝนตกแม่งเอ้ย ตีไก่ดิ เอาเนื้อไก่ก่อนคนดู <laughs> ได้เนื้อไก่มาแล้วอะน้องเฮ้ยแนวนี้ก็โอเคเลยนะคนดูนะผมบอกเลยทำแนวนี้มาสนุกจัดเลยนะ LEGO Fortnite เล่นบนมือถือได้นะคนดูนะแต่ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้สำหรับใครที่เล่นบนมือถือนะครับ ไก่ไก่ สวย เก็บมาแล้วครับเรียบร้อยนะฮะ เก็บให้หมดเราไก่แถวนี้ easy เก็บไม้มาโอเคไม้8เว้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ เอ้ยตามมันไปไม่ถึงนะครับตรงนู้นมันจะมีสัตว์ด้วยนะคนดูนะเพราะฉะนั้นเราต้องระวังนะครับ สปริงนี่เราเริ่มหนาวอีกแล้ว มันจะมีเกจค่าความหนงความหนาวอะไรเราอยู่นะเพราะฉะนั้นเราจะมาสร้างก่อนเมื่อกี้นี่ฝนตกมันสร้างไม่ได้ Cannot use in rain ใช้ไม่ได้ตอนฝนตกอีกเป็นเงย <laughs> ประตู เอา NPC บั๊กเอาคนดู คุยกับ NPC เฉยแม่งบั๊กเฉยเลย เดี๋ยว เราต้องสร้างอย่างน้อยเราต้องสร้างบ้านก่อนนะคนดูนะแปลนบ้านนี่ไง simple นี่ไง ใช้ไม้เท่าไหร่หุยได้แล้วโอเค rotate อ๋อกดหมุนอย่างนี้โอเค กดบนล่างตรงนี้อ่ะได้ เดี๋ยวเราหาหน้าบ้านเราก่อน โอเค นี่ yeah start building โอเค สร้างพื้นก่อนเลย แล้วก็อันต่อไป อ้าว แป๊บนึง ใช้ของได้ยังวะ เอ้า cannot use rain เนี่ยฝนตกอะไรนักหนาวะเฮ้ย you are crew เดี๋ยวมาอยู่ใกล้ๆนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวตาย กด Q ดูดินี่ไง อ๋อต้องกด Q ด้วยโอเค แล้วกด Q อีกรอบหนึ่งนี่สร้างเสา2อันนะ1อัน เราต้องใช้ไม้ไม้ไม่พอคนดูไปหาไม้ก่อน ฝนกระตกดาตอนกลางคืนเนี่ย เฮ้ยมองไม่เห็นเลย นี่ไงไม้อันนึง มองไม่เห็นก็ต้องเดินหานะครับคนดูนะ Nice nice ไม้มันต้องการไม้เยอะอยู่นะนี่3อันโอเค กลับไปก่อนกลับไปก่อน มาแล้วจ้า คิวไม้1อัน1อ้าว2สวยครับพี่ ไหนอะไรต่อตรงนี้ใช่ไหม โอเค <laughs> แม่งกูจะไปเก็บไม้เยอะอยู่นะนี่ เนี่ยฝนมันตกผมใช้คบเพลิงไม่ได้ผมจะไปเก็บของสักหน่อยนะ เดี๋ยวกินของก่อนนะครับเลข4กินอาหารก่อน เพิ่ม stamina ให้กับร่างกาย เฮ้ย เดินเก็บไม้แถวนี้ก่อนนะ ไม้มันต้องใช้นะครับคนดูในการสร้างบ้านนะ โอ้มืดซะด้วยนะ อุ้ยหนาวหนาวอุ้ยหนาวแรงซะด้วยอุ้ยจะตายจะตาย โอ้เกือบตายว่ะ กินอาหารก่อนกินอาหารให้ครบ5 หมู่ สวยครับพี่ นี่ฝนมันตกนะกำลังจะทำของได้เลยนะเนี่ย สวย mission complete นี่อะไรอีกเพิงหมาเหงียนเอาไป โอเค quest เสร็จแล้วอันนึง เย้เราไปสร้างที่นอนนะฮะท่านผู้ชมนะนี่มันจะมีบอกอยู่นะครับว่าต้องสร้างอะไรนี่ที่นอนอยู่นี่ bed ตรงนี้ กูจะนอนตรงไหนเนี่ย อ๋อต้องสร้างไม้เอาไปเก็บไม้10 อันเนี่ย โอ้ยฝนมันตกเว้ย ผมจะออกไปข้างนอกไม่ได้มันหนาวด้วยนะฮะ ดูก่อนดิอันนี้ของโอเค Q อันนี้ storage อ๋อกล่องเก็บกล่องเก็บโอเค ดูของแถวนี้ก่อนนี่ออกไป <laughs> ออกไปตรงข้างนอกไม่ได้เลยอะคนดูนะหลบก่อนอยู่ในนี้อุ้ยหนาวเกินต้องอยู่ในแคมป์ไฟอีก เฮ้ยบากะ โอเคนะท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวLEGO Fortnite นะท่านผู้ชมนะ ก็เล่นได้ทั้งมือถือ iOS มือถือ Android แล้วก็ในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC เลยนะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะในส่วนของทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็มือถือ Android นะครับท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้พี่โค้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าตัวตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย